สวัสดีครับผมครูกิจจาวันนี้จะมาแนะนำการต่อหลอด LED นะครับจากเดิมเนี่ยเราใช้โคมไฟเก่าเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่มีบัลลาสต์เป็นแกนเหล็กอยู่และก็มีสตาร์เตอร์ปัจจุบันนี้เขาได้เลิกใช้ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการเปลี่ยนหลอดฟลูออเรสเซนต์รุ่นเก่า มาเป็นหลอด LED รุ่นใหม่เนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับ ในท้องตลาดโดยทั่วไปแล้วเนี่ยหลอด LED เนี่ยก็จะมีสองแบบก็คือแบบที่หนึ่งเป็นการจ่ายไฟเข้าไปที่ขั้วของหลอด LED เนี่ยสองด้านนะครับ ด้านหัวกับด้านท้ายแล้วหลอด อีกยี่ห้อหนึ่งก็คือหลอดยี่ห้อฟิลิปนะครับเราจะเอาไฟจ่ายเข้าไปที่หัวนะครับด้านนี้ line กับ neutral ซึ่ง หลอดฟิลิปชุดนี้เขาก็จะมี ตัว jumper มาแทนตัว starter ไว้นะครับ ชุดนี้ ถ้าเราไม่มีชุดนี้หรือว่าเกิดชำรุดเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ starter รุ่นเก่าเนี่ยแล้วก็มาต่อนะครับจัมไว้ข้างในจะเป็นลักษณะแบบนี้สามารถใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวมาดู หลอดรุ่นเก่าก่อนนะครับ นะชุดนี้เราจะทดลองก่อน นี่เป็นหลอด ฟลูออเรสเซนต์รุ่นเก่าที่มีบัลลาสต์เป็นแกนเหล็กและก็จะมี starter เดี๋ยวเรา มาดูวงจรภายใน เรา off เบรกเกอร์ตัวนี้ก่อนตัดไฟก่อน เรามาเขียนวงจรดูก่อน วงจรปกติ ชุดนี้ จะมีขั้วของ หลอดอยู่ลักษณะนี้แล้วก็จะมี starter ชุดนี้ต่ออยู่ ที่ขั้ว อีกขั้วหนึ่ง ตรงนี้ เราจะมี บัลลาสต์ ต่อเข้า ตรงนี้เป็นขั้วลาย ส่วนอีกขั้วหนึ่งก็จะมี neutral อยู่ วงจรจะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนจากหลอดชุดนี้ มาเป็นหลอด LED โดยการต่อวงจรเนี่ยเดี๋ยวเราจะแนะนำเดี๋ยวให้เราถอดชุดนี้ออกก่อน สตาร์เตอร์ออกไปแล้วเราก็ใช้ บัลลาสต์ชุดนี้ร่วมอยู่เหมือนเดิมนะครับ วิธีที่หนึ่ง มาดูเราถอดชุดนี้ออกก่อน ถอดสตาร์เตอร์ออกเราจะใช้ หลอด LED ที่จ่ายไฟเข้าทางด้านหัวและก็ท้ายชุดนี้ตอนนี้เราถอด starter ออกก็คือชุดนี้เราจะเอาออกก่อนจากสายลายเนี่ยผ่านบัลลาสต์ และชุดนี้ neutral มาที่ขั้วเราถอดออกชุดนี้ นี่ลักษณะของการต่อ ยังเหมือนเดิมอยู่แล้วเดี๋ยววิธีที่สองเนี่ยเราจะถอดบัลลาสต์ออกเพื่อที่จะลดกระแส หลอด LED เนี่ยที่เขานิยมใช้กันเนี่ยก็เพราะว่า ประหยัดกระแสไฟฟ้าได้ หนึ่งในห้าเท่าถ้าเป็นหลอด ฟลูออเรสเซนต์รุ่นเก่าที่มีบัลลาสต์เป็นแกนเหล็กเนี่ยกินกระแสอยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ส่วนหลอดชุดนี้ประมาณ เจ็ดสิบ มิลลิแอมป์ซึ่งกินน้อยกว่า ห้า เท่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ปัจจุบันนี้เขานิยมใช้กันเยอะแต่เราจะต้องตัดบัลลาสต์ชุดนี้ออกเดี๋ยวมาดูว่าถ้าเราไม่ตัดบัลลาสต์ออกเนี่ย มันสามารถใช้งานได้ปกติหรือไม่เราซื้อมาแล้วก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยไหมมาดูนะครับตอนนี้ เราถอด starter ออกมาเรายังไม่ได้เปลี่ยนบัลลาสต์บัลลาสต์ยังคงเดิมอยู่ เราใส่หลอดเข้าไป on breaker มา หลอดก็ติดโดยที่เราไม่ได้ถอดบัลลาสต์ชุดนี้ออกจ่ายไฟเข้าด้านหัวกับด้านท้าย วงจรนี้ก็คือผ่านบัลลาสต์มามาเข้าที่ขั้วของ หลอดแล้วก็ด้านหนึ่งด้านท้ายมันก็จะมาที่ neutral ก็สามารถใช้งานได้ต่อไป เป็นหลอดไฟอีกชนิดหนึ่งเป็นหลอดฟิลิปตัวนี้ นะครับดูจากรูป ตัวนี้เราจะเอาไฟ line neutral เข้าไปวิธีการง่ายที่สุดก็คือว่า ในตัวของ หลอดแบบหลอดชุดนี้เนี่ยของ ฟิลิปเนี่ยเขาจะมีตัว jumper อยู่นะครับตัวนี้สังเกตดูว่า จะเป็นตัวจัมป์อยู่ข้างใน นี้หรือถ้าเราไม่มีตัว jumper ที่ทางบริษัทให้มาเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เอามาทำเองได้โดยที่เรามาจัมลวดอยู่ข้างในก็สามารถใช้งานได้ชุดนี้ ก็จะเหมือนกันกับทางบริษัทให้มา อ่าเดี๋ยวมาดูทดลองดู เราใส่ อ่าเราใส่ jumper ตัวนี้ไป อ่าลองดูนะเรา on breaker ใช้งานได้ เรามาใช้ตัว starter ตัวนี้ที่เราทำมานะครับ อ่าตรงนี้ก็ติดเราถอดออกดูนะครับ starter ถอดออกมา อ่า ชุดนี้นะครับ เราลองใส่ชุดนี้เข้าไป ครับติดเหมือนกันนะครับนี่วิธีการที่เรายังไม่ตัดตัวบาลาดตัวนี้ คราวนี้เราจะตัดตัวบาลาดชุดนี้ออกไป นะเพราะว่าบาลาดตัวนี้ถ้าเราจ่ายไฟผ่านเข้ามาเนี่ย เขาจะกินกระแสไฟฟ้าซึ่งไม่ได้ต่างกับหลอดรุ่นเก่านะครับตรงนี้วิธีการแบบนี้ไม่ควรที่จะทำ อ่าเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาต่อจ้ำชุดนี้มาอ่าเดี๋ยวเราจะมาถอดข้างใน วงจรยังคงไว้เหมือนเดิมทุกอย่างแต่เราจะมาดูว่าสายไฟที่เข้ามาเส้นชุดนี้ เราจะไม่ผ่านตัวบาลาดที่เป็นแกนเหล็กชุดนี้ มาดูนะครับตรงนี้เราปลดเส้นนี้ออกมาจ้ำด้านนี้ได้เลยนะครับ เรามาต่อจ้ำชุดนี้ นะครับแค่เราปลดสายเข้ามาต่อจ้ำชุดนี้ ก็ใช้งานได้ปกติแต่มีข้อดีว่าไม่ต้องผ่านตัวบาลาดแกนเหล็กตัวนี้จะประหยัดกระแสไฟฟ้าได้เยอะมาก อ่าเดี๋ยวมาดูทดสอบใหม่เรามาเริ่มต้นจาก ชุดแรกก่อนถ้าเราเปลี่ยนสายมาอยู่ชุดด้านนี้ห้ามนะครับห้ามใช้หลอด ที่เป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์รุ่นเก่ามาต่อเด็ดขาดนะครับไม่นั้นแล้วจะทำให้หลอดชุดนี้ ขาดนะครับห้ามเด็ดขาดนะครับต่อไป เราจะมาทำการทดลองนะครับใช้ หลอด LED ที่เอาไฟจ่ายด้านหัวกับด้านท้ายอย่าลืมว่าเราจะต้องถอดสตาร์เตอร์ออกมาก่อน on breaker ดูใช้งานได้ปกติ off คราวนี้มา ใช้หลอด ที่จ่ายไฟ ลายกับ neutral ด้านหัวนะครับ ตรงนี้เราใส่หลอดไปก่อน เราทดลองใช้สตาร์เตอร์ที่เรา จ้ำข้างในไว้มาลองทดลองใส่ดูนะครับ เราลอง on breaker ดู นะครับตรงนี้ ใช้งานได้ปกติสังเกตดูตอนนี้เราตัด ชุดนี้ออกไปแล้วนะครับ เราต่อจ้ำมาทางด้านนี้อย่าลืมถ้าจ่ายไฟเข้าทางด้าน หัว ลายกับ neutral เนี่ยเราจะต้องเอาสตาร์เตอร์ตัวนี้มาต่อจ้ำหลอดฟิลิปชุดนี้เขาจะมี jumper อยู่ที่ปลายด้านนี้ ของหลอดไฟอยู่นะครับเขาจะมี jumper อยู่ อ่าต่อไปเรา off นะครับ ทดลอง ใช้ของฟิลิปที่เขาเตรียมมาให้นะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ นะตรงนี้เราสามารถจะทำเองได้โดยใช้สตาร์เตอร์นะครับที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยมาจ้ำบิดหัวข้างในนะครับก็ใช้งานได้ปกติ วันนี้ได้แนะนำการต่อหลอดฟลูออเรสเซนต์รุ่นเก่าเปลี่ยนมาเป็นหลอด LED รุ่นใหม่ทั้งมีวิธีการต่อสองแบบ แบบที่จ่ายไฟที่หัวที่ท้ายแล้วก็จ่ายไฟด้านเดียวลายกับนิวตันได้จบสิ้นการ แนะนำสาธิตเรียบร้อยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ